หนังสือตำราพระเวทพิสดารภาคหนึ่งภาคสองของอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับ พิมพ์รวมเล่มครั้งที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับภาคหนึ่งความหนาเก้าร้อยสี่สิบเก้าหน้า ภาคสองความหนาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หน้าราคาเล่มละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับราคายกชุดสองเล่ม หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ สภาพโอเคอยู่นะครับผมยังสภาพยังดีอยู่ อันนี้คือเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือสองเล่มนี้เป็นฉบับรวมเล่มนะครับผมโดยสำนักพิมพ์ศิลปะบรรณาคารคือ เขาซื้อลิขสิทธิ์จากอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับ โดยรวม คือ รวมเล่มจากหนังสือรุ่นเก่าของอาจารย์เทพนะครับเป็นประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เล่มนะครับ อันนี้นี่นี่รายชื่อที่ว่ารวมเล่มนะครับที่ที่ฉบับย่อยที่เอามารวม <coughs> เป็นตำราของอาจารย์เทพนะครับผม อันนี้เป็นตำราพุทธมนต์โอสถนะครับพุทธเวทมหามนต์ เป็นตำราที่ตกทอดมา จากรุ่นเก่านะครับอาจจะเป็นของสมัยอยุธยาอย่าง อย่างพุทธรัตน์มหายันและณ <coughs> พิสดารนะครับผม เป็นมาจากตำราของพระพัฒพระวรรณรัตน์วัดปากแก้วในสมัยอยุธยานะครับผมแล้วก็ตกทอดมาที่สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงวัดสุทัศน์นะครับอาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับผม บางตำราก็จะเป็นของ หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าหรือว่าของสายวัดประดู่ทรงธรรมนะครับคืออาจารย์เทพเดินทางไปเรียน เยอะมากนะครับจากครูบาอาจารย์เยอะมาก <coughs> อันนี้เป็น สารบัญเล่มหนึ่งนะครับ <coughs> ในเรื่องธาตุเรื่องพุทธมนต์โอสถคำนมัสการนะครับ แล้วก็เป็นองค์การนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตำราทำผงนะครับผมทำผง ผงมหาราชผงตีนิสิงเหผงอิเจเจอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> เยอะนะครับวิชาแบบคาถาอาคมเยอะมากนะครับ <coughs> นี่เป็นองค์การนะครับผม องค์การ ก็จะเป็นทำนองคาถานะครับผมแต่จะเป็นคาถาแบบยาวมากนะครับ นี่คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับผม สิบหกพระองค์แต่ละท้องที่ก็จะไม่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 เหมือนกันนะครับผม หางพระคาถาจะจะต่างกันไปหน่อยนึงนะครับ พระคาถาธาตุทั้งสี่นะครับ นี่เป็นยันนะครับผม อาจารย์เทพสาริกบุตรมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ พระอาจารย์ติ๋ววัดมณีชนขันธ์ที่ลพบุรีนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ สมัยสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรยังอยู่เวลามีงาน พุทธาภิเษกจะมีพระอาจารย์ติ๋ววัดมณีชนขันธ์มาด้วยทั้งๆที่ว่าท่านเป็นสมัยนั้นท่านเป็นพระหนุ่มนะครับ ตำราเยอะมากครับถือว่าเป็นการรวบรวมตำรับตำราพระเวทอาคมของของคนเก่าของคนรุ่นเก่านะครับ ที่อาจารย์เทพท่านไปเรียนแล้วก็ได้รวบรวมไว้ <coughs> เต่าเรือนนะครับ คาถาเพชรจรีจังงังแก้วสองโลกนะครับ นี่เป็นเล่มสองนะครับผม สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าจะอันนี้จะมีรอยอยู่นิดนึงตรงนี้ รวมเล่มจากทั้งหมดสิบสองเล่มนะครับ รวมเหลือแค่สองเล่มใหญ่ๆ อันนี้เป็นพระปริตนะครับผมเป็นพุทธมนต์นะครับ จะมีเจ็ดตำนานสิบสองตำนานนะครับผมแล้วก็เป็นคัมภีร์รัตนมาลานะครับ <coughs> อันนี้เป็นสารบัญเล่มสองนะครับ เป็นเรื่องกสิณนะครับผม <coughs> ทิศที่เป็นมงคลและอัปมงคลแล้วก็ยันการทำผง ปฐมังอิทเจ <coughs> มหาราชตินิสิงเหนะครับ <coughs> แล้วก็เป็นที่ข้อมูล อันนี้เป็นองค์การนะครับผมเล่มก่อนก็มีองค์การเล่มนี้ก็ยังมีองค์การอีกนะครับ อันนี้เป็นยันนะครับผม เล่มนี้ยันจะเยอะนะครับ ปฐมอักขระนโมนะครับผมเคยได้ยินของสายเขาอ้อนะครับแต่ว่า สายอื่นไม่แน่ใจว่าจะมีด้วยหรือเปล่าสายวัดประดู่นะครับ ตำราในการสร้างพระนะครับผม พระเครื่องของโบราณนะครับพระเครื่องพระกุรุ่นเก่านะครับ อันนี้ตำราการสร้างพระชัยวัฒน์พระกริ่งของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับผม อันนี้ <coughs> เป็นตำราการสร้างพระโพปางห้ามสมุทรนะครับผม ตกทอดมาจาก สมัยอยุธยานะครับผมเป็นตำราของพระครูเทพ ผู้วิเศษนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นองค์เดียวกับพระครูเทพโลกอุดรหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตำราพระชิมพระศิวลีนะครับผม <coughs> มีการบรรจุ ของด้วยนะครับบรรจุพระธาตุด้วยนะครับ ยันห่อพระธาตุนะครับเป็นละเอียดนะครับ การทำพระแต่ละอย่าง และการทำของ ขลังของ วิเศษแต่ละอย่าง พุทธสัตราคมนะครับ อันนี้คาถาบูชา เทพประจำวันนะครับ ก็ ตำราพิชัยสงครามนะครับผมยันตำรับวัดประดู่นะครับแล้วก็ ตะกรุดสมเด็จพระนเรศวรนะครับ คาถาเยอะมากนะครับผม รวบรวมโดยอาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับ อันนี้เป็นทัชคสูตรนะครับเป็น พุทธมนต์ที่มีมาใน ในพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้เป็นคัมภีร์รัตนมาลานะครับผม ห้องพระธรรมคุณนะครับผมสวาคาโตแล้วก็จะมาย่อยว่าสวามาจากคำว่าอะไรนะครับ ขามาจากคำว่าขาเตน ขาเทนโตอะไรประมาณนี้นะครับ จะมาแยกย่อยเป็นคาถาอีกทีย่อยเป็นคาถาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอักษรขอมนะครับ เป็นเรื่องกสิณนะครับ เป็นเรื่องธาตุ อันนี้เป็นการทำผงนะครับผมผงปัทมังนะครับ ที่ว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตทำผงมาสร้างพระสมเด็จเนี่ยก็คืออย่างนี้นะครับเป็นผงปัทมังผงอิทธิเจผงมหาราชผง ตินิสิงเหนะครับ ของสมเด็จโตจะมีห้าชนิดนะครับ เป็นผงที่มีคุณวิเศษนะครับ <coughs> ยันนิโรธนิโรธนะครับผม <coughs> อันนี้เป็นการลบผงนะครับ ชุมนุมเทวดาแปลนะครับผมองค์การสรรเสริญคุณ พระอิติปิโสถอดนะครับ นี่ก็เป็นตำรายันนะครับผม ยันชูชก ยันไส้ตะเกียง ยันพระเจ้าหงสานะครับ เทพรัญจวน เยอะมากนะครับ เอ่อ เล่มสองนี้พัน พันร้อยกว่าหน้านะครับ คือเป็นแหล่งความรู้เลยนะครับ รวบรวมเป็นตำราใช้อ้างอิง ได้เลยนะครับ <coughs> การบรรจุพระ การทำพระพิชัยสงคราม หรือว่าพระไอ้ พระห้ามสมุทรอะไรทำนองนั้นนะครับ พระคู่ดวงชะตาอะไรประมาณพระประจำตัวนะครับ <coughs> ตำนานพระจุลปันธกะมหาเถระ ตำราเชิญเจ้าเชิญผีเข้าทรงประมาณนี้นะครับ การเจริญธาตุนะครับ พระตำรับพิชัยสงครามนะครับผม กระสุนคดนะครับ วิชาส่วนใหญ่ นอกจากจะต้องไป ยกครูอะไรแล้วก็ต้องมีกรรมฐานกำกับด้วยนะครับถึงจะ ถึงจะใช้ได้ผล ก็ต้องไปเรียนกรรมฐานด้วยนะครับ